บีม กวีเผยนิสัยลูกแฝดน้องพีธีรับรู้กับตัวหลังโตมีน้องสาวยิ่งเห็นชัด แฝดจริงแต่นิสัยไม่เหมือน บีม กวีสุดปลื้มลูกชายฝาแฝดพี่ธีน้องพีฮอตยิ่งกว่าพ่อ เฉลยแล้วออยภรรยาท้องลูกแฝดหญิงได้ห้าเดือน เผยอยากมีลูกหลายคนอบอุ่นดี เรียกว่าตอนนี้ลูกชายฝาแฝดพี่ธีน้องพีวัยสองขวบของพ่อบีม กวีตันจราลักษณ์และหม่ามี้อ้อยอติพรฮอตสุดๆกลายเป็นขวัญใจแฟนๆทั้งประเทศแล้ว เอ็นดูความน่ารักช่างพูด ล่าสุดนักร้องหนุ่มบีม กวีได้เปิดใจกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ถึงความฮอตของลูกฝาแฝดที่ตอนนี้ยอมรับว่าดังยิ่งกว่าพ่อแล้ว พร้อมอัปเดตเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ ภรรยาท้องลูกแฝดห้าเดือนแล้ว พร้อมเฉลยได้ลูกแฝดหญิงด้วยตอนนี้ น้องทีน้องพีลูกชายฝาแฝดกลายเป็นขวัญใจแฟนๆทั้งประเทศ ในฐานะคนเป็นพ่อรู้สึกอย่างไรที่หลายคนชื่นชอบเอ็นดูลูกเรามากขนาดนี้ ก็ต้องรู้สึกภูมิใจ ไม่คิดว่าคนจะชอบเขาเยอะขนาดนี้ ผมว่าคนอาจจะชอบที่เขาพูดเก่ง เขาเป็นคู่แฝดเขาก็จะคุยกันเอง เวลาคุยกันเหมือนผู้ใหญ่ตัวเล็กๆคุยกัน มันเลยดูน่ารักเนาะ คนอาจจะชอบตรงนี้ ก็เลยรู้สึกว่าน่าหมั่นเคี้ยวดี คนเอ็นดูน้องพีคำพูดเหมือนผู้ใหญ่ ไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนอย่างเช่น หายแล้วมั้ง ผมว่าเขาก็จำมาจากที่พวกเราพูดกับเขานั่นแหละ ผู้ใหญ่พูดกับพ่อแม่พูดให้เขาได้ยินบ้าง หรือพูดกับเขาเองบ้าง แต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าบางคำเขาสามารถเอามาเรียบเรียงเป็นประโยคใหม่ด้วยตัวเขาเอง หรือคิดก่อนที่จะพูดอย่างเช่น หายแล้วมั้ง ใช้คำว่ามั้ง เขารู้วิธีการออกเสียงให้รู้สึกว่านี่ไม่ใช่คำพูดของเด็กแล้วมั้ง และคำว่าระวังรถติดนะ แค่นี้มันก็โอเคแล้ว แต่ว่ามันมีต่อถ้ารถติดนะ เดี๋ยวจะไปช่วย เฮ้ย ไปช่วยอะไรลูก บางทีมันเป็นคำที่เขาคิดได้ มันมีเหตุมีผลในความคิดเขา มันอาจจะเป็นความน่ารักตรงนี้มั้งที่ทำให้คนชอบ บางทีเรายังเซอร์ไพรส์กับคำพูดของลูก ใช่ เซอร์ไพรส์ครับ บางทีเราฟังเขาคุย บางจังหวะเราอาจจะไม่ได้ถ่าย เขาพูดแบบนี้ตลอดนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่เราไลฟ์ผมไม่เคยบอกให้ลูกพูดอะไรออกมา โอเค เราอาจจะมีสอน แต่ว่าในบางจังหวะเขาจะพูดออกมาด้วยตัวเองเกือบทุกวัน น้องพี่จะพูดเก่งกว่า อย่างตอนที่พี่ชายเขาทำน้ำหกแล้ววิ่งหนีไปแล้ว เพราะว่าพ่อแม่เริ่มดุ และแม่มาเช็ดโต๊ะ ถ้าพี่เขาเดินเข้ามาแล้วพูดว่า เดี๋ยวช่วยหม่ามี้เช็ดโต๊ะดีกว่า เช็ดไปแล้วเขารู้ด้วยว่าถ้าพูดประโยคนี้เป็นการแกล้งพี่ธี เขาก็จะพูดว่าทำไมพี่ธีทำน้ำหกเนี่ย ทำไมอะ ทำไม คือใส่อารมณ์ด้วย แล้วก็พูดย้ำเหมือนขยี้พี่ เราฟังแล้วรู้สึกว่านี่มันคำพูดของเด็กเหรอวะ นี่ลูกเราเหรอวะเนี่ย มันตลกดีครับ แล้วมุมแบบนี้ผมเห็นบ่อยมาก เช้ากลางวันเย็นเลยนะ เพียงแต่ว่าบางทีถ่ายไม่ทันบ้าง เราเห็นแล้วก็อยากจะแชร์ให้คนดู